สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวออตตูดที่น่ารักทุกท่าน แล้วก็กลับมาอีกครั้งกับคอนเทนต์ โค้ชมหาทีมก็คือมหาทีมที่เก่าแก่ที่สุดในประวัติศาสตร์ที่เคยมีมานั่นก็คือมหาทีมที่อาจารย์ไก่ที่หลายคนคอมเมนต์บอกที่ไม่ใช่หลายคนแค่คนเดียว <laughs> แค่คนเดียวคอมเมนต์บอกว่าพี่อาจารย์ไก่ มันจะเล่นได้สิครับพี่เพราะว่ามันมีบูที่เพิ่มเลือดบ้านถึง ห้าบี กันเลยทีเดียว ว้าว แต่อาจารย์ไก่แค่ลดเลือดบ้านดอกละแสนไอ้เจ้าอันนี้แค่ดอกละแสนละถ้าไม่มีอาจารย์อาจารย์ไก่พุ้ยถ้าไม่มีบูนะครับ ก็จะใช้เป็นขอพรนะฮะทางฝั่งของขี้รัวใช่ไหมใช้เป็นขอพรขี้รัวแล้วก็นานกว่าจะขอพรได้แต่ละทีนะครับ และเลือดบ้านก็ไม่ไหวซะจริง ๆ และนี่นะครับเลือดบ้านที่ไหวและกับโกโจที่จะหยุดเวลาเยอะแยะเยอะแยะ เพราะว่าผมจะเน้นแบบยืนงงๆได้กี่ wave แต่ถ้าจะหยุดตึงๆก็ต้องใช้เอ่อโจทาโร่นะครับ แต่เราจะไม่เน้นหยุดตึงเพราะเราว่า เราเน้นขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจจริงๆนะเนี่ย เฮ้ย ลุยดิรออะไร
Minutes later.
อีดินเหมย อีดินเหมย อีดินเหมยชอบ ตอนนี้มาสนับสนุนโดยอีดินเหมยบริการรับฟาร์มสุดตึง จริงๆ เราจะเข้ามาไม่ได้เข้าบริการรับฟาร์มหรอกนะ แต่บริการของเขานั้นมันตึงจริงๆ ลองเข้ามาดูนี่นะฮะ บริการรับฟาร์มนะครับ ก็จะมีบริการรับฟาร์มระหว่าง Blox Fruits และ All Star อย่างผมก็ต้องเรียก All Star สิครับเนี่ย แล้วก็มีบริการรับฟาร์มมากมายที่อยู่ในนี้ ในอนาคตก็มีหอคอยด้วยนะเขาบอก บอกคำเดียวว่า ตึงจัดกันเลยทีเดียวครับ และเข้ามาที่ตัวละครก็มีตัวละครในนี้อีกมากมาย ที่ให้หลายคนนั้นเลือกสรรกันเลยทีเดียว พร้อมกับเทพเบียวและไข่หนึ่งร้อยของเขา โอ้โห ตึงๆนะครับ ตึงๆแบบเสียงหลงไอ้เหี้ย <laughs> ตึงเปี้ยเปี้ยและที่สำคัญเลยนะครับ ร้านนี้ไม่โกงไม่เกรียนแน่นอน เพราะว่ามีผู้ติดตามหน้า Facebook หนึ่งแสนคน เออ ใช่โคตรตึงแล้วก็มี YouTube ของเขาด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม YouTube อีดินเหมยกันด้วยนะครับ stream ทุกวันกันเลยทีเดียว บอกคำเดียวถ้าใครอยากได้ยินเสียงแอดมินอีดินเหมยนะครับสุดเกเรก็สามารถเข้าไปที่หน้า YouTube ของเขาได้เลยเนี่ยลิงก์ด้านล่างคลิปนี้นะ ไม่ใช่ลิงก์พัน ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ เอาเลยฮะฟูลแล้วก็ตัดเข้ามาใน wave ที่โคตรตึงตรงไหนไอ้เหี้ย wave หนึ่งตึงพ่องสิและตอนนี้ผมก็จะทำการปั๊มตัวเงินแบบเบิ่มๆกันเลย โดยการยัดตัวเงินแบบโคตรสุดจัด แล้วก็ปั๊มไปเรื่อยๆ และตอนนี้ต้นเกมของเรานั้นราคาต่ำที่สุดก็อยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้น ว้าวก็ถือว่าเป็นอะไรที่นิดหน่อยนะครับ แล้วก็พร้อมสละเลือดบ้านเพียงเล็กน้อย <laughs> มันก็คงแทงตูดบ้านแล้วไม่เข้าแล้วก็ปั๊มเลือดไปอีก ห้าบี โอ้โหเชียเลือดบ้านกูโคตรเยอะเลยครับน้องๆ และจังหวะนี้ผมจะทำการปั๊มตัวเงินที่จะพอประมาณเออเจ็ดร้อยยี่สิบ แล้วทำการระเบิดตรงนี้แล้วก็ม่อนเข้าบ้านตรงนู้นแล้วก็ตุ่มนะครับบ้านระเบิด และตอนนี้ผมก็ทำการปั๊มตัวเงินเสร็จแล้ว แล้วก็เงินเด้งมาปุ๊บเจ็ดร้อยกว่าบาท ผมก็ทำการวางโกโจตรงนี้ เพื่อระเบิด Full แอล อี แบบตุ่มแล้วก็เสียสละตรงนี้ให้มันเข้าหน้าบ้านไปซะ และให้มันทะลวงเข้าตูดบ้านของเราแบบ แบบต่อเนื่องเออมันหลุดตรงนี้มามึงโปรเอลเอจริงหรอวะเฮ้ยมันตายยังใส่เลือดศูนย์นะเนี่ย เฮ้ยโอ้โหผมนี่ร้อนเลยไอ้นี่มันอภิมหาเลือดศูนย์และตอนนี้เลือดศูนย์ที่กำลังเข้าบ้านของผมนั้นมันช่างโหดร้ายซะนี่กระไร เออ เดี๋ยวบ้านแตกนี่มันฟินจริงๆเลย ฟินพ่องสิและตอนนี้นะครับผมจะทำการปั๊มตุงเงินแบบไปให้สุด และสุดจริงๆดีกว่าผมจะได้บูวางหนึ่งตัวแล้วทำการพูดเงินพูดเงินที่ไหนแล้วได้ทำการเพิ่มเลือดบ้านนะครับ แล้วก็ลงอาจารย์ไก่
Two hours later.
เอาแหละครับและช่วงเวลาที่เราจะทำการวางบู ก็ได้มาถึงแล้ว กับจอมันบูที่มี damage เป็นแสนโอ้แสบตาสัสๆกับ Animation Effect สุด bug ชั่ววินาทีก็ bug แสบตาแบบนี้แหละครับถ้าเราไม่อัพไปเนี่ยก็จะเออเออก็ประมาณนั้นและ skill หยุดเวลาของเขา ก็ ตึงละมั้งเนี่ย มั้งและตอนนี้ผมจะทำการ อัปเกรดเขาแบบไม่แสบตานี่แหละครับพออัปเกรดแล้วไม่แสบตานะครับ skill หยุดเวลาของเขาก็จะรีแล้วเฮ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ยผมเพิ่งกดไปไม่ใช่เหรอแล้วก็หยุดเวลาอีกแล้ว มัน cooldown ไวอยู่นะเนี่ยให้ตายเถอะแต่ว่ามันกดยากไปหน่อยนะ เออหรือเปล่าวะ <laughs> ก็สรุปแล้วโจทาโร่ก็ดีกว่าหรือเปล่าหรือว่าตัวนี้หยุดเวลาดีกว่าวะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเมื่ออัปเกรดไปอีกวงก็มันจะก็จะขยายใหญ่ขึ้น แต่เงินค่าอัพมันแพงแพงเหลือเกินแต่ว่าเราจะมาค้างวางขายวางขายหยุดเวลานี่มันน่าจะไม่ใช่นะแล้วก็อัพอีกนี่ดอกนี่เลยครับที่เพิ่มเลือดบาทได้แบบโคตรมหาอภิมหาศาลกันเลยทีเดียวกับ damage ยี่สิบจุดหกล้านล้านล้านโคตรเยอะและตอนนี้ครับเพิ่มเลย ตื้อดึงอือหือ ดูเลขศูนย์ที่เรียงแหลบติดกันนั่นสิครับมันเยอะเชี่ยเลยนะเนี่ยผมถึงกับช็อก ใช่แล้วผมได้ช็อกอยู่ชั่วขณะหนึ่งจนผมนั้น warp กลับมาเพื่อทำการวางสัตว์ร้ายแห่งโคโนฮะง่าคุเระ นี่มันโคตรอภิมหาศูนย์ร้ายงับหน้ามันแง้มด้วย damage เด้งขึ้นมา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย เออไม่ใช่ เนี่ยหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเออประมาณนั้นนะฮะ ด้วย damage อันแสนรุนแรงที่เด้งขึ้นมาเป็นแสนบอกคำนี้ว่าเขาจะหยุดเพียงแค่ไหนกันเชียวว้าวเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่มี max unit ได้มันไม่ max damage นะเว้ยมันเด้งไปจนกว่าบ้านเราจะแตกคือมันเด้งจน damage แม่งโอ้โหโคตรเยอะ คือ damage ช่วงนั้นแม่งโคตรอึ้งเลยตัวเนี้ยแต่ตอนนี้แม่ง ฟางปากนะชอนะครับ แม่งโดน nerf ไปเหี้ย ใช่ใช่ครับทุกคนฟังไม่ผิดนะฮะมันโดน nerf จำกัดการเด้ง damage นะครับมันอาจจะไปไม่ไกลเหมือนแต่ก่อนนะแต่ว่ามันก็อาจจะไปได้แค่ไหนเรามาดูกันเพราะว่าวงแม่งมันเห็บหมาเหี้ยๆเลยดูดิครับ วงแม่งกระจุ๋มปิดนะฮะแต่ว่า damage ที่เด้งขึ้นมานะแล้วก็ถ้าไม่มี max damage มันจะเป็นอะไรที่โคตรแรงงั้นๆเลยแรงเหี้ยแต่ตอนนี้แหละครับผมก็จะวางหน้ากระดานเรียงเป็ดแบบโคตรเยอะเฮ้ยตอนนี้ผมตันแปดไปแล้วหรอวะเนี่ยดูครับเลือดเด้งแบบ แล้วก็เสียงแปะ แปะก็ประมาณนะฮะเสียงแห่งความสิ้นหวังเลยเมื่อก่อนนะนะ เสียงแห่งความสิ้นหวังเมื่อก่อนแต่เดี๋ยวนี้ไม่สิ้นหวังเท่าไหร่แม่งเลือดเยอะจัดดูดิครับอือหือ นี่มันอะไรกันเนี่ย นี่มันสุดเถื่อนแห่งหมู่บ้านประดอนเลยนี่หว่าโคตรตึงโอ้โห ผมก็ทำการวิ่งไปดูเลือดบ้านนะฮะดูเลือดบ้านนี่ครับไอ้เชี่ยแทบไม่ลดเลย สี่จุดเก้าเก้า บี พัง
Oh my god!
เยอะเกินและนี่คือเลือดบ้านที่เยอะเกินไปที่แทบจะไม่ลดแล้วและ damage แทบจะไม่เพิ่มแล้ว มันตันเว้ยและนี่แหละครับ damage ตันครับผมใช่ฮะและนี่คือ max damage ของจันไก่ โดน buff เก้าจุดหนึ่งเจ็ด ล้านคิดว่า damage เขาตันเท่าไหร่ เนี่ยดูมัน buff หายยังวะ <laughs> เฮ้ยไม่เด้งแล้วอ้าวสองล้านกูทำจริง damage เขาโคตรน้อยเจี๊ยจริงๆมันเมื่อก่อนมันเด้งไปยี่สิบล้านเลยนะเว้ย <laughs> เด้งไปจุแบบโอ้โห แบบพี่อะไรเนี่ยเถื่อนโคตรๆแต่ตอนนี้โดน max เข้าไปครับเรียบร้อยครับกลายเป็นกิกกี้เลย <laughs> แม้ว่าคุณจะจ่ายเลือดบ้านแค่ไหน แต่ damage มันไม่เพิ่มอีกแล้วมันก็กีกี้แล้วว่าให้ตายเถอะแต่ตอนนี้ครับใน wave ที่เจ็ดสิบเจ็ดครับ ผมก็ทำการระเบิดดักอย่างต่อเนื่องตุ้มตั้มตุ้มตั้มกันเลยเดียวและตอนนี้ก็ปิด Aberration Effect ออกไปเพื่อทำการ slow นะฮะผมจะทำการ slow เรียงหกตัวตรงนี้นะครับให้มันซ้อนกันวิละตัวแต่ว่ามันไม่น่าวิเพราะว่าวางไม่ทัน <laughs> ไอ้วางสามสิบวิมันต้องปรับคูณหนึ่งเว้ยแต่ผมไม่ผมจะไม่ปรับคูณหนึ่งผมจะวางเรียงไปเลยนะครับเนี่ยไม่ใช่แกงเลียงนะ <laughs> ดูครับเลือดมันก็ออกมาก็คือโคตรน้อยตายนะครับโอ้โหโดนสวด โดนสวดตายเลยเนี่ยและยืนโง่ๆมาใน wave ที่แปดสิบแล้วหรอวะเนี่ยและตอนนี้ผมยืนงงๆนั่งมึนๆใน wave ที่แปดสิบแล้วล่ะครับทำไมมันไวขนาดนี้วะเฮ้ย เออนั่นดีฮะดีได้ที่ลงไวไม่อยากลงนานและนี่คือ อาเคิร์สพิมหาทีมอาจารย์ไก damage ตัน และจอมันบูผู้ the แบก ไอ้ <laughs> เหี้ยจอมันบู damage โคตรแรง โอ้โหผมก็ทำการเรียงแบบนี้เลยเนี่ย ในการวางแบบแกงเรียงนะโคตรเบิ่มนี่แน่นี่ครับเลี้ยงหน้ากระดานเลี้ยงเป็ดไปแบบนี้ถึงหกตัวเอาแล้วใน wave ที่แปดสิบสี่แบบสุดตึงก็มาถึงใน wave ที่เกือบจะไคลแม็กแล้วนะครับ เออเพราะว่า ถ้าไม่มีจอมันบูอาจจะแตกนานแล้ว นี่แบกไม่ไหวไอ้สัส <laughs> นี่มันเบิ่มเกินโอ้ใครจะไปไหวปะและตอนนี้ครับผมก็จะทำการปิดไอ้พวกโคนนะครับเผื่อโคนมันระเบิดขึ้นมาจะได้ติด slow นะฮะนี่หมุนหมุนไปแบบนี้เลยนี่เอาละครับผมเรามาดูกันนะครับว่าจะไปได้กี่ wave และลองเดากันดูนะฮะถ้าใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วผมก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปด้วยนะครับ spoil ก็คือน่าจะเป็นคลิปเทนงูนะแต่ว่าไอ้เหี้ยลงหาอ้อมมาห้าคืนแล้วยังไม่ออกสักทีเนี่ยกูจะเอาคลิปไหนลงแล้วเนี่ย ไอ้ <laughs> เแม่งออกไม่ออกไอ้สัสและตอนนี้ครับผมจะทำการวางโกโจที่ระยะที่คุ้มที่สุดในการทดลอง ตรงนี้น่าจะคุ้มที่สุดแล้วแหละ ถ้ามันวิ่งมานะครับ ตัวตัวหน้ามันจะวิ่งมาประกบเอ้ยตัวหลังมันจะวิ่งมาประกบตัวหน้า ผมจะทำการหยุดเวลาตัวหน้าที่วิ่งมา ให้มันประกบกันเยอะๆนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ควรที่จะวางขาย แต่ว่าผมขี้เกียจนะครับ ผมจะเล่นวิธีนี้แหละ ถ้าใครเอาไปเล่นตามก็เล่นได้นะครับ ด้วยวิชาขี้เกียจนะ <laughs> ก็คือการหยุดเวลาแบบไอเซนนะครับ ดูเวลาบนหัวมันแล้วก็ตั้งนาฬิกาไปนะนั่นแหละ และตอนนี้ผมจะทำการเรียงเวลาไปก่อนสักแปดตัวนี้ จริงๆมันจะเกินหนึ่งนะครับ ใช้เจ็ดตัวก็พอ แต่ว่ายังไงลงคนเดียว พื้นที่มันก็เหลือๆนะน้องๆจับไปเลยให้หมดเนี่ยสุดที่ก๋วยเตี๋ยวเรือใส่ไปเลย นี่เวลามันหายปุ๊บก็หยุดปั๊บนี่ auto ต่อ พอเวลามันหายปุ๊บก็หยุดปั๊บ auto ครับ พอเวลามันหายก็ปั๊บ auto ใส่แบบตึงๆนะเออแต่ตอนนี้ก็ช่างมันเถอะครับแล้วก็ใส่แบบตึงๆแบบนี้ต่อไปเออดูดิครับ ตัวที่ข้างข้างหน้าแล้วก็ปล่อยมันวิ่งมานะครับ แล้วก็หยุดข้างหลังไว้แบบนี้ไอ้เชี่ยมันก็จะมาประกบกันนะครับเพราะตรงนั้นมันวิ่งได้ โอ้โห จริง ๆ แล้วมันไม่ทั่วไงกูแถไปงั้นแหละ <laughs> ถ้าทั่ว map แม่งก็ดีสิวะให้ตายเหอะ และตอนนี้แหละครับท่านผู้ชมเราก็จะเห็นเวลาการหยุดของโกโจแบบสุดตึงแบบงึกงักงึกงัก อ่างึก เนี่ยไอ้เสิร์ชโคตรเทพเลย งึก เป็นไงครับ ในการจุดแบบนี้เนี่ยของสมาคมชาวขี้เกียจก็สามารถนำไปใช้ได้ในเงี้ยขี้เกียจจริงๆไอ้เหี้ยไม่ต้องเน้นติดบงติดบอร์ดอะไรเนี่ย ขี้ <laughs> เกียจเกินไป <laughs> งึกดูเลือดโคตรตึงเลย แล้วก็เงือกอือหือและตอนนี้แหละครับในการติดแบบงึกงักงึกงักแบบนี้งอนก็จะเกิดเมื่อมอนก็จะเกิดอาการหัวร้อนนะครับแบบทนไม่ไหวอีกแล้วกูจะหลุดไปได้ให้ได้นะถ้ามันหลุดระยะแบบโกโจไปได้เนี่ย คุณก็เตรียมบ้านของคุณระเบิดได้เลย <laughs> และตอนนี้ใน wave ที่ เก้าสิบแปด มาได้ยังไงเพราะโกโจหรือว่าจอมันบูกันแน่นะเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นจอมันบูเดอะแบกนะครับในค่ำคืนนี้นะฮะส่วนอาจารย์ไกลมึงตัดทิ้งไปเลยครับผม damage สองล้านไอ้เชี่ยน้อยเกินนะ <laughs> โอ้โหไอ้เชี่ยถ้ามึง nerf ขนาดนี้มึงเอาลงถังไปเลยดีกว่านะโอ้โหดูดิโอ้โหหลุดมาแล้วครับตอนนี้หลุดระยะเวลาของโกจงมาแล้วก็ถลุงบ้านของคุณแต่ไม่สะกิดเลยว่าบ้านของคุณนั้นเลือดเยอะเกินไปเออเข้าไปดิน้องๆเฮ้ยและตอนนี้ผมเริ่มกากเลือด เออกูตายก็ได้มึงจะแทงขนาดเนี้ยแทงอย่างงี้ พุนไปหมดแล้วถ้าตูดกูเนี่ยพุนหมดแล้วอย่าเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเหลืองกัน <laughs> อย่าเพิ่งเกเรโอ้โหเฮ้ยช่วงนี้เกเรบ่อยเลยกันเนี่ย